สถานการณ์ที่บ้านหนองยาแก้ววันนี้เจ้าหน้าที่ได้มีการจัดเตรียมกำลังพลและรถน้ำจีโน่เอาไว้เผื่อว่าเกิดเหตุความรุนแรงขึ้นค่ะแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีสถานการณ์ใดที่น่าเป็นห่วงค่ะรวมถึงวันนี้ตลอดทั้งวันนะคะก็มีประชาชนชาวไทยหลั่งไหลมาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่กันอย่างคับคั่งเลยค่ะ วันนี้เจ้าหน้าที่ที่บ้านหนองหญ้าแก้วนะคะได้มีการจัดเตรียมทั้งกำลังพลและรถฉีดน้ำแรงดันสูงหรือรถจีโน่เอาไว้เพื่อรับมือกับเหตุการณ์ยั่วยุจากชาวกัมพูชาที่อาจมีความรุนแรงเกิดขึ้นรวมถึงมีชาวไทยจากพื้นที่ต่างๆพากันแวะเวียนนำอาหารเครื่องดื่มและสิ่งของอุปโภคบริโภคมามอบแก่เจ้าหน้าที่และมอบกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่กันอย่างไม่ขาดสายค่ะอาทินายอนุชาเชื้อสายนักปั่นจักรยานวัย 60 ปีที่เดินทางไกลจากจันทบุรีมายังแนวชายแดนเพื่อมอบกำลังใจให้กับพี่น้องทหารและอีกหนึ่งไฮไลท์ของวันนี้คือนางกัลยาณีจูปลางหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าป้าอยุธยาที่ตอนแรกตั้งใจจะนำหนังสติ๊กพร้อมกระสุนมามอบให้กับทหารแต่เมื่อคิดว่าทหารคงไม่สามารถนำไปใช้ได้จริงจึงเปลี่ยนใจว่าจะนำไปให้ประชาชนด้วยกันแทนโดยระบุว่าการที่ชาวบ้านรวมตัวกันในครั้งนี้เป็นเพราะความเจ็บใจที่ฝั่งกัมพูชานำพระปลอมเข้ามาเหยียบย่ำและทำลายแผ่นดินไทยทั้งที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของไทยโดยชอบธรรมค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีกลุ่มเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วก็ได้นำน้ำหวานมามอบให้กับเจ้าหน้าที่ทหารที่ปฏิบัติภารกิจแนวหน้าเพื่อเป็นขวัญและแรงใจในการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความรักความสามัคคีและการมีส่วนร่วมในการดูแลประเทศชาติร่วมกับเจ้าหน้าที่รัฐได้เป็นอย่างดีค่ะ ขณะที่บ้านคลองแผงในพื้นที่อำเภอตาพระยาที่อยู่ใกล้กับแนวชายแดนก็มีชาวบ้านชาวไทยจับกลุ่มกันนำรถกระจายเสียงมาเปิดเพลงปลุกใจร่วมกันร้องเพลงชาติและส่งเสียงไปถึงชาวกัมพูชาให้สำนึกในบุญคุณที่ไทยเคยช่วยเหลือเอาไว้ด้วยโดยนางผ่องศรีระพันธ์อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่10บ้านคลองแผงเล่าว่าตั้งแต่ที่มีการแบ่งที่ดินให้ชาวบ้านตั้งแต่ปี 2536 ก็มีชาวบ้านประมาณ 9 รายที่ไม่สามารถเข้าไปทำกินในพื้นที่ที่จัดสรรให้ได้โดยได้รับการขู่ว่าจะทำร้ายและวางทุ่นระเบิดและลุกล้ำเข้ามาเรื่อยๆค่ะแม้จะเคยแจ้งเรื่องร้องเรียนไปกว่า 20 ปีแล้วก็ไม่มีหน่วยงานใดสามารถช่วยเหลือได้ค่ะ
ไปทำนาไม่ได้คือมีอยู่ประมาณ9ราย9รายนี้คือเขาไม่เคยได้ไปทำเลยหน่วยงานไหนมาก็ไม่สามารถที่จะแก้ได้ พอเราไปทำอย่าง ชื่อนางริงเซมโอเนี่ยผู้ใหญ่พาไปทำเองเลยนะ ไปทำตอนแรกได้ประมาณ5ไร่ พอปีต่อมามันไม่ให้ทำมันไล่มา แล้วมันก็มาขู่ว่าถ้าเข้ามาทำอีกมันจะแบบเหมือนว่าจะจับเราไปเนี่ยแต่เราไม่กลัวหรอกแต่เรากลัวที่ว่ากลัวมันจะวางกับระเบิด เราก็เลยทิ้งแผ่นดิน
แม้ว่าจะมีกระแสข่าวมาว่ามีชาวกัมพูชามารวมตัวกันอยู่ในบางจุดของอำเภอตาพระยาแต่ก็ยังไม่พบว่ามีเหตุร้ายแรงเกิดขึ้นและจากการสำรวจมุมสูงที่บ้านหนองยาแก้วก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดจากทางฝั่งกัมพูชาค่ะ ไม่ใช่แค่ที่สระแก้วที่ต้องระวังเท่านั้นนะคะทีมข่าวได้รับรายงานว่าหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรีชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่ 4 ก็ได้มีการจัดกำลังพลวางรั้วลวดหนามหีบเพลงตามจุดล่อแหลมในช่องทางธรรมชาติที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีไว้ด้วยเช่นกันเนื่องจากเกรงว่าจะมีบุคคลต่างด้าวใช้เป็นเส้นทางหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายและนำสิ่งผิดกฎหมายลักลอบเข้ามาในประเทศนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่จังหวัดสระแก้วและจันทบุรีตลอดทั้งวันมานี้ค่ะ